สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมมารีวิวเสียงตัว maono นะครับ au เก้าศูนย์สอง ผมจะตั้งไว้ที่พื้นนะครับไว้ไว้ไว้ที่แถวคีย์บอร์ดไว้ที่พื้น จากปากผมถึงไมค์ประมาณ สามสิบ เซนนะครับอ่ะผมจะเอาให้ตัวให้ดู ตัวนี้นะที่ผมใช้นะ นี่นะ อ่ะเกาให้ดู นี่นะครับนะผมก็จะเอาตั้งไว้แบบนี้แล้วก็คุณผู้ชมก็ฟังเสียงไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปพิจารณาดูว่ามันน่าซื้อหรือเปล่ากับราคา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับผม ผมรีวิวแกะกล่องไว้แล้วนะ ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับผม โอเค ทีนี้เราจะมาคุยกันเล่นๆนะครับ คุณผู้ชมก็ฟังเสียงไปด้วยนะ แล้วก็พิจารณาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ว่าไมค์ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะฮะตัว maono เนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท เรามาลองดูกันว่าไมค์ usb ทุกวันนี้มันราคาประมาณเท่าไหร่กันนะครับผม อ่ะโอเค ไมค์ usb mic usb ปึ๊บ พอเรากดเข้ามามันก็จะมีหลายยี่ห้อให้เลือกเห็นไหมฮะ ส่วนมากจะอันนี้ฟรีฟรีไฟใช่ไหมเขาเรียกฟรีไฟป่ะพันแปดนะครับ มันก็จะอยู่อยู่ rate ราคานี้เลยฮะพันห้าถึงพันแปดมีมีตัวเลือกแบบมากมายเลยนะ โคตรเยอะเลยครับ โคตรเยอะเลย นี่ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะ ผมผมไม่เคยลองเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ อ่า ไอตัวนี้ maono หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ที่ผมใช้อยู่ แต่ผมมาได้ เอ่อ ผมได้มา หนึ่งพันห้าร้อยสิบ บาท ส่งฟรีด้วยนะครับ เพราะ เพราะว่าผมได้โค้ดนะ ผมได้โค้ดลดนะครับ โค้ดส่งฟรีกับโค้ดลดนะ อืม นี่ au เก้าศูนย์สาม ครับคุณผู้ชม มันจะมี เก้าศูนย์สอง กับ เก้าศูนย์สาม นะ เก้าศูนย์สอง จะเป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมอ่า เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สอง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เก้าศูนย์สาม เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่วนต่าง ส่วนต่าง สามร้อย ถูกไหมฮะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับ นี่นี่นี่ศูนย์ เก้าศูนย์สอง จะเล็กกว่า เก้าศูนย์สาม เห็นไหมฮะ แต่ว่าเจ้า เก้าศูนย์สาม เนี่ย มันจะมี มันจะมี อ่า โหมด สอง โหมดนะครับ โหมดแรกก็คือรับเสียงแต่ด้านหน้า รับเสียงแต่ด้านหน้า โหมดที่สองคือรับเสียงรอบด้านนะครับผม ถ้า ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ ถ้าเราใช้จริงๆเนี่ย โหมด โหมดรับเสียงรอบด้านแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตั้งแต่ผมซื้อไมค์มาเนี่ย ผม ผม ผมไม่เคยได้ใช้เลยนะ อืม จริงๆผม ผมมี มีไมค์หลายยี่ห้อมากนะครับ แต่ว่าเรา เราขายทิ้งไปแล้ว แล้วเราก็พบว่า เอ่อ ฟังก์ชันที่รับเสียงรอบด้านไม่ได้ใช้เลยนะครับ มีไว้ก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ อ่า ไมโม่ มีอะไรอีก เยอะแยะนะ Samson พันสาม ไอ้ตัวนี้ผมก็เคยมีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ยอมรับเลยว่าเสียงดีมากนะครับ มันเป็นไมค์หนีบ ส่วนมากจะเป็นไมค์หนีบโน้ตบุ๊ก อ่า ไอ้ตัวนี้มัน มันเป็นคลิปหนีบนี่ เอาไว้หนีบโน้ตบุ๊กนะครับ นี่นี่ประมาณนี้ รูปภาพนี้เลย เห็นไหมฮะ นี่ ตัวนี้ผมเคยมีอยู่ ก็เล็กดี แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ มี มี มีซองให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีก อีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะฮะ เห็นไหมครับว่าเรทพันสามเนี่ยมันราคาแค่นี้มันตัวเลือกมันเยอะมากนะครับผม นี่ฮะ อ่ะ อันเนี้ย เห็นไหม ตัวนี้ก็พันหกร้อยเก้าสิบ เห็นไหม ตัวเลือกเยอะมากนะครับ ราคาไม่ถึง สองพัน เนี่ยฮะ สองพันแปดร้อย ถ้า ถ้าดีขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นประมาณ สามพัน นะ สามพัน อ่า เรามาลองดูตัว Samson กัน อ่ะ Samson เรามาดู Samson กัน ตัวนี้ ซี ศูนย์ หนึ่ง ยู Pro ที่ผมใช้อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย เห็นไหมฮะ ตัวนี้ดีมากนะ ผมใช้อยู่ นี่นี่ นี่เลย ตัวนี้เลย นะครับ นะ ราคามันถูกเพราะว่ามันส่งจากต่างประเทศนะ ผมว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ผมว่าประมาณ สามพัน นะ น่าจะมี สามพัน อ่า นี่นี่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยฮะ ถ้าจากประเทศไทย อันนี้มัน มันจากต่างประเทศเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ อืม ราคาจะอยู่ใน ใน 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 ในเรนจ์นี้แหละครับผม นะฮะ แต่ว่าถ้ามีแบรนด์หน่อยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะ Blue Microphone อ่ะ บี แอล ยู อี Microphone Blue Microphone เนี่ยชื่อเสียงก็การันตีอยู่แล้วนะครับ อ่า การันตีอยู่แล้วว่าเจ๋งจริงนะ เจ๋งจริง อ่า Fifine ตัวนี้ Fifine ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ราคาไล่ๆกันกับไอ ไอตัวนี้เลยนะ ไมโมที่ ที่ใช้อยู่เนี่ยนะฮะ โอเค วัสดุอุปกรณ์ก็ดีนะผมว่าเนี่ย เนี่ยแค่ดูรูปผมว่า โอ้ ยืดหดได้ด้วย เจ๋งอ่ะ ฐานมันเจ๋งนะผมว่า อ๋อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ๋อ มัน มันเป็นข้อต่อเว้ยคุณผู้ชม ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าท่านใดอยากลองซื้อดูนะ ผมว่าก็ให้วัสดุน่าจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ อ่า Blue Microphone เห็นไหม Blue Yeti Nano ไม่ใช่ ไอ้ Blue Yeti X Nano อ๋อ โอเค จะส่งภายใน สิบห้า วันเห็นไหมฮะ สงสัยขายดีมาก <laughs> จริงๆตัวไมโครโฟนตัว Blue นี่ดีนะครับ ดีนะ นี่ฮะ ตัวนี้นะ ก็เรียบหรูดูแพง แล้วก็ชื่อเสียงเนาะ ชื่อเสียงก็เขา เขาขายชื่อเสียงด้วยแหละ มันก็เลยแพงนะครับ อืม เขาขายชื่อเสียงด้วย ก็เรื่องธรรมดาเนาะ ถ้าเป็นแบบแบรนด์ใหม่ๆ ยังไม่มีชื่อเสียง เขาก็จะดั้มราคามาขาย เหมือนกับ อ่าตัว Mimo เหมือนกันนะฮะ ที่แบบว่า no name เลย no name เลยแต่ราคาถูกเขาก็ dump ราคามาอ่า dump ลง dump ราคาลงมาให้ให้มันขายได้นะครับผม แต่ว่าไมค์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้อง dump ราคานะ คนก็ซื้ออยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ Rode Pro Mic นี่ตัว Rode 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 ยิ่งยิ่งแพงนะ เพราะว่าอ่าโลโก้ Rode เนี่ย R O D E เนี่ยเป็นเป็นโลโก้ที่ทรงพลังมากนะครับ ในหมู่ไมโครโฟนนะ เพราะว่ามืออาชีพใช้กันเยอะมากนะครับตัว Rode เนี่ยนะฮะทำให้ภาพลักษณ์ของ Rode ไมโครโฟนเนี่ยเป็นไมค์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีมาก เขาก็เลยสามารถตั้งราคาขายที่ค่อนข้างแพงได้นะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างแพงแหละ แพงเลยแหละนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาผมว่าดีมากนะครับ ทั้งวัสดุทั้งเสียงนะ ผมว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดดีนะครับ R O D E อ่าลองดูนะ ตัว Rode นะว่ามันจะมีใบแบบไหนให้บ้าง นี่เห็นไหม Rode เอ็น ที usb ราคา สามพันเก้าร้อย บาท สี่พัน นั่นแหละฮะ เห็นไหมเนี่ยฮะ ตัวแค่นี้ราคา สี่พัน บาท ถ้าไม่ใช่ยี่ห้อ Rode ขายไม่ได้แน่นอน แต่เมื่อไหร่ที่เป็นยี่ห้อ Rode ก็คือเขาการันตีอยู่แล้วว่าเสียงมันดี วัสดุมันดี คุณภาพมันดีนั่นเองนะครับ คนก็เลยกล้าซื้อ เห็นไหม พลังของแบรนด์นะครับ พลังของแบรนด์นะอ่าสุดยอดเลย สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ จริงๆผมก็อยากลองนะ ไอตัวนี้ ไอตัว Rode ตัวนี้นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ แบบนี้นะ Rode เอ็น ที usb นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เคยมีความคิดที่อยากจะซื้อเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ฮะ บางคนก็เอาตัว เอ็น ที usb ไปอัดอัดกีตาร์เลยนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพนะครับ การรับเสียงมันดีมากนั่นเองนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ขายแล้วหก หกร้อยหกสิบสอง ชิ้นเห็นไหม ขนาดราคา สามพันเก้าร้อย นะ เนี่ย เอ็น ที Mini usb เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ใช่ Rode ก็ขายไม่ได้นะ อ่ะบอกตรงๆนะ นี่ สี่พัน นะครับ ขายได้ร้อยกว่าชิ้นนะฮะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นหมื่นน่ะ Rode เอ็น ที Kit นะครับผม เนี่ย Rode เอ็น ที วัน นะครับ จริงๆมันมา มันก็มาเป็นเซตแบบนี้นะ มันก็เลยแพงนะ อ่า มาเป็นเซตแบบนี้พร้อมใช้นะครับ แต่ก็ต้องมีตัวรับอีกแหละนะ ผมว่านะซื้อไปยังใช้ไม่ได้ก็ต้องมีตัวรับอีกนะ อ่า เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เนาะ จริงๆตัว Free Fire เนี่ยนะครับ มันก็คนคนก็เล่นเยอะนะครับ เนี่ยตัวนี้พวกนี้ฮะ และยี่ห้อ Free Fire คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะ ยี่ห้อ Mimo ก็ อ่าเพิ่งมาตีตลาดมั้งถ้าถ้าผมถ้าผมพูดผิดขออภัยนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งได้ยิน <laughs> ยี่ห้อ Maono เหมือนกันนะฮะเออส่วนมากที่ มีชื่อเสียงเก่าแก่ก็เป็น Audio Technica ใช่ไหมครับ มี Audio Technica Audio Technica Rode Samson อะไรพวกนี้นะฮะเป็นเป็นยี่ห้อเก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียง แต่อย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้ายี่ห้อใหม่ๆ No Name เข้ามาเนี่ย ถ้าขายไมค์ usb ราคา สองพัน ไปปลายถึง สามพัน กว่าบาท แน่นอนว่าขายไม่ได้แน่นอนนะครับ เขาก็ไปซื้อ อ่าไปซื้อไมค์ที่มียี่ห้อดีกว่า แต่เมื่อไหร่ที่ อ่าไมค์ยี่ห้อ No Name ราคามันพันพันห้าแบบนี้นะฮะ คนคนก็กล้าซื้อแบบผมเนี่ยฮะผมไม่รู้ว่า Maono มันดีหรือเปล่านะครับ ผมเห็นราคา เฮ้ย มันน่าสนใจเว้ย แล้วก็ไปดูรีวิวนะครับ คนไทยไม่ค่อยรีวิวนะไมค์ตัวนี้ แต่ว่าต่างประเทศรีวิวมา เอ้ย มันก็โอเคนี่หว่า ผมก็เลยกดสั่งอ่าอะไรแบบนี้เนาะ อ่า ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ถ้าเป็นไมค์ที่ no name ต้องราคาไม่แพงคนถึงกล้าซื้อนะครับ แต่ว่าไมค์ที่มีชื่อเสียงตั้งราคา สองพัน ไปๆ สามพัน ต้นๆ ก็มีคนซื้อเหมือนกัน นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ เออ จริงๆมี Razer ด้วยนี่หว่า นะ Razer ด้วยนี่หว่า เป็น Razer เป็น Official ที่ขายพวกอุปกรณ์ gaming gear อยู่แล้วนะครับมา เขาทำทุกอย่างนะ มีทั้ง headphone นะครับ มี headphone มีไมค์มี เว็บแคมก็ยังทำเลยนะ นี่ฮะ พวกนี้นะ มีไมค์มีแคม มีคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดก็ทำแผ่นรองเมาส์ก็ทำนะครับ Razer ก็ดีเหมือนกัน นะครับ โอเค อ่าเท่าที่ฟังมาเป็นยังไงบ้างครับกับตัว maono au 902 ราคา พันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะคุณผู้ชม ว่าชอบหรือเปล่ากับคุณภาพเสียงขนาดนี้ จ่าย พันห้าร้อย กว่าบาทได้ขนาดนี้ ผมว่ามันก็โอเคนะ วัสดุก็ดีด้วยเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเป็นปุ่มพลาสติกอ่าเป็นปุ่มพลาสติกก็แค่ ปุ่ม volume นะครับสองปุ่มแค่นั้นเอง นอกนั้นก็เป็นเป็นเหล็กหมดเลย ผมว่าการประกอบดีมากแล้วก็เสียงก็โอเคเลยนะครับสำหรับแบบประชุมทางไกลเนาะหรือไม่ก็เป็นเรียนออนไลน์ work from home อะไรก็ว่ากันไป นะครับ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์นะ ผมให้ข้อมูลแค่นี้แล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ